สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ EP ที่ 12 กันนะคะ หลังจากที่องค์ชาย 6 ปฏิเสธการแต่งงานกับหยวนอิง สนมเหอ ซึ่งเป็นเสด็จแม่ขององค์ชาย 6 จึงพูดว่า เจ้าเป็นองค์ชายแห่งวังจินฉวน เรื่องบุพเพสันนิวาส เจ้ามิอาจทำตามใจตัวเองได้อยู่แล้ว เรื่องการแต่งงานนี้เป็นทั้งรางวัลและภาระหน้าที่ของเจ้าด้วย เจ้าเพิ่งจะได้รับความประสงค์จากราชสำนัก ซึ่งจะถูกยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ เจ้าน่าจะรู้ดีว่าองค์ชายที่ได้รับเข้าท้องพระโรงและถูกขับไล่ออกไป ก็เป็นแค่คนไร้ค่าคนหนึ่ง และพระชายาจึงพูดขึ้นมาว่า อิงเจิ้ง หากเจ้ายังยึดมั่นในความคิดของตัวเองเช่นนี้ ก็เท่ากับว่าเป็นการดูหมิ่นประมุขดูถูกรางวัลพระราชทาน ฝ่าบาทจึงพูดว่า เรื่องนี้ตกลงตามนี้ละกัน ไม่จำเป็นต้องออกความเห็นอีก องค์ชายหกมองหน้าฝ่าบาทอย่างปวดใจ สนมเหอ เห็นลูกชายแล้วสงสารเป็นอย่างมาก ที่จวนขององค์ชายหกเสี่ยวเว่ยเตรียมอาหารรอเขาเต็มโต๊ะ พอองค์ชายหกเดินเข้ามา เห็นเสี่ยวเว่ยกำลังจะเตรียมอาหารให้เขาอยู่เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าองค์ชายกลับมาแล้วหรือเพคะ การซ่อมแซมบ้านเรือนก็จะเสร็จแล้วในอีก2 วัน รายชื่องานฉลองเปิดจวนและรายการอาหารข้าก็เตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ท่านเข้าท้องพระโรงวันแรกคงลำบากน่าดู ข้าให้ห้องเครื่องเตรียมอาหารอร่อยไว้ให้ท่าน รับประทานอาหารมื้อค่ำด้วยกันเถิดเจ้าค่ะ เสี่ยวเว่ยมองดูหน้าเขาอย่างเศร้าๆ เกิดอะไรขึ้นหรือเพคะ ในราชสำนักเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอ เกิดเรื่องอะไรขึ้น ท่านบอกข้าสิเจ้าคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไร พวกเราจะหาทางแก้ไขด้วยกัน ผู้ดูแลจึงพูดขึ้นมาว่า ชายารองขอรับ หลังจากที่ออกจากท้องพระโรงแล้ว ประมุขซินฉวนเรียกองค์ชายหกเข้าพบ เพื่อพระราชทานสมรสขอรับ แล้วเสี่ยวเว่ยก็น้ำตาไหลออกมา เสี่ยวเว่ยก็หาที่เงียบๆนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว สาวใช้จึงพูดขึ้นมาว่า ชายารอง พวกเราไปสอบถามมาแล้วเจ้าค่ะ สตรีนางนี้คือบุตรีเพียงคนเดียวของประมุขจินฉวน มีนามว่าหยวนอิงเจ้าค่ะ ชายารอง ท่านคิดในแง่ดีสักหน่อยเถอะ ครั้งนี้ก็เพื่อสานสัมพันธ์ของสองดินแดน ท่านประมุขถึงได้ไตร่ตรองเช่นนี้ ชายารอง ท่านยังไม่ทานอะไรเลยมาทั้งวัน ท่านทานสักหน่อยเถอะเจ้าค่ะ อย่าปล่อยให้ตัวเองหิวจนเป็นลมเป็นแล้งไป เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่า ข้าไม่รู้สึกหิวเลยสักนิด พวกเจ้านั่งเป็นเพื่อนข้าหน่อยสิ แล้วเสี่ยวเว่ยก็มองไปรอบๆเรือน ไม่รู้ว่าเรือนหลังนี้ นางจะชอบหรือไม่ องค์ชายหกแอบมองเสี่ยวเว่ยอยู่แต่ไม่กล้าเข้าไป มาถึงพิธีสมรสขององค์ชายหกกับหยวนอิง เสี่ยวเว่ยก็นั่งอยู่ในจวนและกินข้าวพร้อมกับน้ำตา แล้วเสี่ยวเว่ยก็พูดกับสาวใช้ว่าในเมื่อเขาเลือกที่จะทำแบบนี้ ข้าก็จะกลับบ้านกลับจี้ฉวนของข้า แล้วข้าจะไม่กลับมาที่นี่อีกเลย พอแล้วข้าเหนื่อยแล้ว ข้าอยากอยู่คนเดียว เสี่ยวเว่ยพูดไปร้องไห้ไป แล้วห้าวเจียซันกวาน และองค์ชายเก้าก็มาหานาง ห้าวเจียจึงถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำไมเจ้าถึงเป็นเช่นนี้ เหล่าจิ้วบอกว่าเจ้าหายไป พวกเราตามหากันอยู่สักพักหนึ่งเลย ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าพวกเขาคำนับฟ้าดินกันเสร็จแล้วหรือยัง องค์ชายเก้าจึงเล่าให้ฟังว่าในพิธีสมรสพระชายาพูดกับองค์ชายหกว่าอินเจิ้งท่านหญิงหยวนอิงต้องแต่งงานมาไกลจากจินฉวนเพื่อมาที่นี่ เจ้าต้องเห็นใจนางหน่อยนะ ต่อไปพวกเจ้าต้องรักกันและเคารพซึ่งกันและกัน อยู่ร่วมกันชั่วชีวิต เข้าใจไหม แล้วองค์ชายหกก็นิ่งไปไม่ตอบสักคำฝ่าบาทจึงเรียกชื่อเขาอินเจิ้ง องค์ชายหกเลยคำนับ ด้วยท่าทางที่เจ็บปวด พระชายาจึงเรียกหยวนอิง อินเจิ้งต้องเข้าท้องพระโรงทุกวันอย่างยากลำบาก เจ้าในฐานะที่เป็นชายา ต้องรู้จักจัดการงานบ้านงานเรือน ช่วยสามีอบรมสั่งสอนบุตร แล้วหยวนอิงก็ตอบว่าเพคะ กลับมาที่เสี่ยวเว่ยซันกวานพูดขึ้นมาว่าต่อให้พวกเขาเซ่นไหว้คนตายก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า ยังอุตส่าห์คิดว่าอินเจิ้งเป็นคนดีอยู่อีก นี่ทำอะไรลงไป แล้วเสี่ยวเว่ยก็ร้องไห้ออกมาซันกวานเลยพูดว่าข้าจะไปทวงความยุติธรรมให้เจ้าเอง องค์ชายเก้าจึงพูดว่าเดี๋ยวก่อน ตอนนี้หลิวเว่ยสำคัญที่สุดนะ ไม่ต้องไปสนใจพวกเขา พวกเราจะพาท่านออกไปเดินเล่น ยังไงเสียวันนี้ไม่มีใครมาตรวจดูความเรียบร้อยอยู่แล้ว พวกเรากลับมาก่อนที่ประตูวังจะถูกปิดก็ได้แล้ว และพวกเขาก็พาเซียวเว่ยออกไปมาที่ห้องของซ่งอู่ ซ่งอู่ร้องไห้โวยวาย พวกเขารังแกข้าจนเกินไป แค่หลีเว่ยคนเดียวก็พอแล้ว ตอนนี้ยังจะบังคับพี่เจิ้งของข้าแต่งภรรยาอีกคน พวกเขายังเป็นคนกันอยู่หรือไม่ ผู้ดูแลซูจึงบอกว่าเบาเสียงหน่อยแม่นางซ่ง คนข้างนอกได้ยินเข้า มันจะไม่ดีกับองค์ชายของเรานะขอรับ ซ่งอู่เลยถามว่าท่านพี่เจิ้งว่ายังไงบ้าง ผู้ดูแลซูจึงบอกว่าจะยังไงล่ะ พระราชทานงานสมรสทำได้แค่ยอมกราบไหว้ฟ้าดินแล้วขอรับ แล้วซ่งอู่ก็ร้องไห้เอะอะโวยวายมาที่เรือนหอขององค์ชายหก องค์ชายหกจึงพูดว่าท่านหญิงหยวนอิง เรื่องการแต่งงานในครั้งนี้ข้าน้อยมีเรื่องอยากจะพูด ท่านหญิงหยวนอิงจึงพูดว่าบังเอิญดีแท้ข้าก็มีเรื่องจะพูดกับท่านเหมือนกัน เชิญ คิดว่าองค์ชายหกน่าจะทราบดีสำหรับจินชวนนั้นแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำการค้า ส่วนการแต่งงานของท่านกับข้าก็แค่การทำการค้าของประมุขทั้งสองดินแดน เราสองคนก็เป็นแค่เพียงสินค้าสองชิ้นเท่านั้น แต่ข้าไม่อยากตกเป็นของค้ำประกัน การแต่งงานครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการ ตอนนี้ท่านและข้าไม่มีอำนาจการเปลี่ยนแปลงฟ้าดิน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าก็ต้องเป็นชายาที่ดีขององค์ชาย ข้ารู้ดีว่าก่อนหน้านี้องค์ชายช่วงชิงงานในราชสำนัก จึงพยายามอย่างสุดความสามารถ พอที่จะมองเห็นได้ว่าท่านมีความทะเยอทะยานอันสูงส่ง แต่วันนี้องค์ชายต้องควบคุมดูแลกรมใดเรื่องใด ฝ่าบาทก็ยังไม่ทรงอธิบายให้ชัดเจน คิดดูแล้วหนทางในการเป็นขุนนาง คงไม่มั่นคงนัก เวลานี้จะให้เรื่องภายในวุ่นวายไม่ได้ องค์ชายต้องการภรรยาที่มีความสามารถ องค์ชายหกจึงพูดว่าความหมายของท่านหญิงคือ จะช่วยข้าบัญชาการเรื่องในเรือนด้วยตัวเองอย่างนั้นหรอ ท่านหญิงหยวนอิงจึงพูดว่าข้าจะอยู่เบื้องหลังคอยสนับสนุนท่านเป็นอย่างดี รอจนถึงวันที่ท่านมีตำแหน่งที่มั่นคงในราชสำนักแล้ว หวังว่าองค์ชายจะพูดเกลี้ยกล่อมให้ประมุขซินฉวน ปล่อยข้าจากไป องค์ชายหกก็อึ้งในคำพูดของท่านหญิง องค์ชายหกจึงพูดว่าท่านหญิงอยากจะบอกว่ารอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม พวกเราก็ต่างคนต่างไป ท่านหญิงหยวนอิงจึงบอกว่าถูกต้อง แต่วังซินฉวนมีกฎระเบียบที่เข้มงวด สตรีมีสถานะถูกปลดเท่านั้น แต่หวังว่าองค์ชายจะเข้าใจ ข้าหยวนอิงคู่สามีเสียชีวิตได้ หย่าร้างได้ แต่จะไม่ยอมถูกปลด เพราะทำผิดเป็นอันขาด จะจากไปก็ต้องจากอย่างองอาจ จิตใจซื่อสัตย์สง่าผ่าเผย องค์ชายหกจึงพูดว่า ท่านหญิงจินฉวนมีชื่อเสียงก้องไปทั่ว ที่แท้ก็เป็นคนที่มีอุดมการณ์นี่เอง ท่านหญิงหยวนอิงจึงพูดว่า ถ้างั้นถือว่าองค์ชายรับปากแล้ว องค์ชายหกจึงพูดว่า ข้ามีเรื่องจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ข้ายังมีชายารองคนหนึ่งที่ชื่อหลีเหวย ก่อนหน้านี้ข้าต้องการแต่งตั้งนางเป็นภรรยาหลวง แต่จะไม่เปลี่ยนแปลง ท่านหญิงหยวนอิงจึงพูดว่า ข้าเข้าใจแล้ว หลีเหวยผู้นี้ข้าพอจะได้ยินมาบ้าง ฐานะยากจนข้นแค้น ความสามารถมีจำกัด เกื้อหนุนตำแหน่งชายาองค์ชายไม่ได้จริงๆ เพื่อเป็นการขอบคุณองค์ชายที่ให้ความร่วมมืออย่างจริงใจ ข้าก็เต็มใจที่จะทำความปรารถนาของท่านให้สำเร็จ ข้าจะสั่งสอนหลี่เว่ยให้กลายเป็นชายาองค์ชายที่มีคุณสมบัติเหมาะสม ขอให้ผู้ท่านทั้งสองมีความสุข หลังจากที่องค์ชายหกดื่มเหล้ากับท่านหญิงหยวนอิงเป็นหนึ่งจอก ท่านหญิงจึงถามว่านี่องค์ชายเมาแล้วเหรอ คอไม่แข็งเอาเสียเลย อย่างนี้ก็จะรั้งข้าให้ถอยหลังด้วยนะสิ องค์ชายจึงพูดว่าข้าเปล่านะ ท่านพักผ่อนเถอะ พอออกมาจากห้องท่านหญิง ผู้ดูแลซูก็ประคององค์ชายหก ท่านหญิงไม่ไหวจริงๆ เห็นท่านดื่มเหล้าไปหนึ่งจอกแล้วเมา นางก็ทำท่ารังเกียจ ไม่เหมือนชายาเลยสักนิดเดียว องค์ชายหกจึงพูดว่า เดิมทีนางก็ไม่ใช่ชายาของข้าอยู่แล้ว เมื่อครู่นี้ข้าไม่ได้ลืมตัวใช่ไหม ผู้ดูแลซูจึงบอกว่าท่านแสดงได้ดีมากเลยขอรับ องค์ชายหกจึงถามว่าแสดงอย่างนั้นเหรอ ผู้ดูแลซูจึงพูดว่าข้าหมายความว่าตั้งแต่เล็กท่านใจเย็นมั่นคง ไม่มีทางเสียมารยาทต่อหน้าคนนอกเป็นแน่ ก่อนท่านจะไปยังทำความเคารพท่านหญิงอีก ออกมาแล้วถึงได้หัวขมำอย่างนั้นขอรับ ก่อนหน้านี้ องค์ชายก็ได้คิดว่าทำอย่างไรให้แต่งตั้งชายารอง ใครจะไปรู้เรื่องที่ต้องแต่งงานกับท่านหญิงหยวนอิงกันเล่า โชคชะตามักเล่นตลกกับเราสินะ เกรงว่าพระชายารองจะ แล้วองค์ชายหกก็หันไปมองห้องของนาง องค์ชายหกพยายามจะเข้าไปในห้องของเสี่ยวเว่ย ซึ่งสาวใช้ทั้งสองไม่สะดวกจริงๆ แต่หันมาอีกที องค์ชายเก้าก็เอาเสี่ยวเว่ยขึ้นหลังเข้ามาเพราะนางเมา สาวใช้จึงส่งสัญญาณให้กับองค์ชายเก้าให้พาเสี่ยวเว่ยหลบไปก่อน เสี่ยวเว่ยซึ่งเมาอยู่พูดออกมาว่าคนงี่เง่า พอองค์ชายเก้าหันไปก็พบว่าองค์ชายหกเห็นเขาเข้าแล้ว องค์ชายเก้าจึงพูดว่าพี่หก พี่สะใภ้ไม่ได้เป็นอะไร พวกท่านวางใจได้ พวกท่านเข้าพิธีกราบไหว้ฟ้าดิน นางอยู่คนเดียวแล้วทุกข์ใจ ข้าและพี่สะใภ้ห้ายังมีพี่สะใภ้ห้าวเจียอีกคน พานางออกไปเดินเล่น แล้วก็เป็นเช่นนี้แหละ แล้วองค์ชายหกก็ไปอุ้มเสี่ยวเวยลงมาจากหลังขององค์ชายเก้า องค์ชายเก้าจึงพูดว่าข้าขอตัวกลับก่อน แล้วองค์ชายหกก็พาเสี่ยวเวยเข้าไปในห้องนอน แล้วเสี่ยวเวยก็ละเมอพูดมาว่าตกลงกันแล้วนี่นา อินเจิ้ง ท่านมันคนหลอกลวง ตกลงกันดีแล้วนะ ท่านเป็นคนหลอกลวง องค์ชายหกถอดรองเท้าและห่มผ้าให้นาง แล้วพูดขอโทษนาง เรื่องนี้ข้าจะหาทางออกเอง ที่ห้องของท่านหญิงหยวนอิง มีเหล่าบรรดามัวมัวเข้ามาในห้องนางหลายคน แล้วพูดขึ้นมาว่าชายากรมวังส่งพวกเรามาเจ้าค่ะ รอให้ตั้งจวนแล้ว พวกเราจะจัดการธุระภายในจวนแทนท่านเองเจ้าค่ะ ข้าน้อยแซ่จวง คนในวังต่างเคารพข้าในนามจวงมัวมัว นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เรื่องในเรือนนี้พวกเราอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถึงสักนิด ถึงยังไง ชายาก็อายุยังน้อย ไม่รู้เรื่องไหนสำคัญหรือไม่สำคัญ หวังว่าจะเข้าใจและให้อภัยด้วยเจ้าค่ะ พวกเราสี่คนควรจะแยกกันรับผิดชอบสาวใช้ ภายในเรือน ห้องเก็บของและของจุกจิก กุญแจห้องเก็บของมี2ดอก พวกเรา1ดอก ชายา1ดอก ท่านหญิงหยวนอิง ซึ่งกำลังเขียนหนังสือและฟังพวกนางพูดอยู่จึงพูดขึ้นมาว่า ไม่รู้ว่ากฎของราชสำนักฝ่ายในของสินฉวนสอนมายังไง แต่ในจวนของข้าเหล่ามัวมัวจะต้องยอมให้ชายาอนุญาตก่อน ถึงจะเปิดปากพูดได้ เหล่าบรรดามัวมัวก็น่าเสีย แล้วพูดเข้ามาว่าท่านเข้าใจผิดแล้ว จวงมัวมัวก็แค่ช่วยท่านแก้ปัญหาเท่านั้น เปิดจวนเป็นเรื่องใหญ่ อีกทั้งยังเกรงว่าจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรเกิดขึ้น พวกเราสี่คนมีประสบการณ์มากที่สุด แล้วเกรงว่าชายาท่านเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก ท่านหญิงหยวนอิงจึงพูดว่าในเมื่อเหล่ามัวมัวมีประสบการณ์มากขนาดนี้ เช่นนั้นข้าขอถามสักหน่อย วันนี้มีคนมาหาข้าบอกว่าถ่านในห้องเก็บของตัวเลขไม่ตรงกันในสมุด ขาดไป20ตำลึง ถ่านมีสาวใช้จากทุกที่มาเบิกไป บางคนก็ให้ห้องเก็บของส่งไป บางคนก็ต้องไปเอาเอง เรื่องนี้ขอถามมัวมัวทั้งสี่ว่าจะจัดการยังไง แล้วมัวมัวทั้งสี่คนก็พูดไม่ออก ท่านหญิงหยวนอิงจึงพูดต่อว่าล้วนแล้วแต่อยากได้ผลประโยชน์กันทั้งนั้น แต่ไม่อยากรับผิดชอบ ก็ไม่ต้องนิ่งเฉยอยู่ในตำแหน่งนี้ ข้าจะจัดการหาคนที่มีความสามารถมาดูแลงานนี้เอง พวกเจ้าแค่รวบรวมรายงานงานประจำเดือนก็ได้แล้ว แต่ข้าจะถามอะไรก็ได้ พวกเจ้าก็ต้องตอบได้อย่างชัดเจนในทุกเวลา ข้าน่ะไม่มีงานอดิเรกอะไรหรอก ก็แค่ชอบดูสมุดบัญชี ต่อไปบัญชีในจวน กุญแจห้องเก็บของ ข้าจะเป็นคนดูแลด้วยตัวเอง ถ้าข้าไม่ได้เรียก ขอความกรุณามัวมัวทั้งสี่อย่าเคลื่อนไหวตามอำเภอใจ ตั้งใจเรียนรู้กฎระเบียบกับผู้ดูแลซูอย่างสบายใจเถอะ ทำได้ดีต้องมีรางวัล หากทำผิดก็ระวังผิวหนังของพวกท่านไว้ให้ดีเถอะ ถ้าอยู่ต่อไปไม่ได้จริงๆ ข้าจะไม่บังคับให้อยู่ต่อ กลับไปอธิบายและสำนักฝ่ายในให้ชัดเจนกันเองนะ กลับไปเถอะ แล้วท่านหญิงหยวนอิงก็เดินมาที่สาวใช้ทั้งสี่คน พวกเจ้าไม่ต้องตื่นเต้น ข้าก็แค่ตรวจสอบบัญชี แล้วพบว่ามีหลายจุดที่ไม่สมเหตุสมผล จำเป็นต้องลดกำลังคน และค่าใช้จ่ายลง มัวมัวทั้งสองท่านที่พูดมาเมื่อครู่นี้ ใส่เครื่องประดับหูอะไรหรือ สาวใช้คนหนึ่งจึงตอบว่า เรียนชายาฝั่งขวาเป็นหยกเจ้าค่ะ ข้างๆท่านนั้นเป็นเงิน ท่านหญิงหยวนอิงจึงบอกว่าพวกเจ้าสองคนอยู่ต่อก็พอ อีกสองคนไม่ต้องเป็นกังวลไป ข้าจะติดตามราชสำนักฝ่ายในเพื่อจัดหางานให้อย่างเหมาะสม แล้วท่านหญิงหยงอิงถามว่าเจ้าทั้งสองคนชื่ออะไร เรียนชายาข้าชื่อซือหลิว นางชื่อภูเถาเจ้าค่ะ เป็นชื่อที่มัวมัวระดับสูงตั้งให้เจ้าค่ะ ความหมายแฝงคือขอให้มีความสุข มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองเจ้าค่ะ แล้วท่านหญิงหยวนอิงจึงพูดว่าข้าไม่ได้จะมาสืบทอดทายาท เจ้าพูดคำมงคลเก่งมาก ต่อไปพูดกับเจ้านายคนอื่นๆ จะเป็นประโยชน์กับเจ้ามาก แต่ต่อหน้าข้าไม่จำเป็นต้องประจบเอาใจ ข้าไม่อยากให้คนที่ตั้งใจทำงาน แต่กลับพูดไม่เก่งเหล่านั้นต้องผิดหวัง ต่อไปหากไม่มีคนอื่นๆอยู่ด้วย ก็ไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าชายา เรียกข้าว่าท่านหญิงก็พอ เจ้ากลับไปเถอะ ท่านหญิงหยวนอิงหันมาพูดกับผู้ดูแลซูว่า นี่คือขั้นตอนในการจัดงานฉลองและรายชื่อแขกที่ทำขึ้นมาใหม่ ขั้นตอนก่อนหน้านี้ซับซ้อนเกินไป ก็จริงอยู่ที่โต๊ะจัดงานดูน่าสนใจ แต่ไม่เหมาะสมกับโอกาสในการตั้งจวน เปลี่ยนไปเป็นงานฉลองแบบดั้งเดิมเถอะ ผู้ดูแลซูจึงตอบว่าข้าน้อยจะกลับไปจัดงานตามนี้ขอรับ ท่านนี้คือหลิวเป่าเฉียว หัวหน้าพ่อครัวหลิวใช่ไหม รายการอาหารในงานฉลองเปิดจวนอยู่นี่ เจ้ากลับไปศึกษาให้ละเอียด มีอะไรไม่เข้าใจให้มาถามข้า พ่อครัวจึงพูดว่า มีขอรับ รายการอาหารในงานฉลองเปิดจวน ชายารองนาง แล้วท่านหญิงหยวนอิงก็พูดขึ้นมาว่า รายการอาหารชุดนั้นไม่เหมาะกับงานเลี้ยงจัดงานฉลอง มีบางวิธีที่ซับซ้อนเกินไป ในวันนั้นพวกเจ้าจะดูแลไม่ไหว จะทำให้ฉุกละหุกได้ง่าย อีกอย่างบรรยากาศแบบนี้ต้องดื่มสุรา อย่าเตรียมขนมเหนียวๆ จะทำให้ระบบย่อยไม่ดี แขกรับประทานเข้าไปแล้วจะไม่สบายท้องเอาได้ แล้วพ่อครัวก็บอกว่าขอรับชายา ท่านหญิงหยวนอิงจะบอกว่าท่านไปทำงานเถอะ ระหว่างที่ท่านหญิงหยวนอิงเดินออกมานอกจวนนั้น ก็ได้พบกับองค์ชายสาม องค์ชายสามจึงพูดกับนางว่าข้าน้อยอินอันคารวะท่านยาย ท่านหญิงหยวนอิงจึงพูดว่าท่านอาผู้นี้เรียกข้าว่าอะไรนะ องค์ชายสามจึงพูดว่าท่านอาอะไรกัน ทำเป็นคนอื่นคนไกลไม่ได้ ข้าจะแนะนำตัวเองนะ ข้าน้อยองค์ชายสามแห่งสินฉวน อินอัน แม่ผู้ให้กำเนิดข้าเป็นคนจินฉวน ตามลำดับเครือญาติแล้วเป็นหลานสาวของญาติผู้พี่ท่าน ท่านหญิงหยวนอิงจึงพูดว่านี่มันเกิน5ชั่วอายุคนมาแล้ว องค์ชายสามไม่จำเป็นต้องนับญาติกับข้าหรอก องค์ชายสามจึงพูดว่าต้องนับสิ ข้ากับท่านต่างเป็นคนจินฉวน ท่านยายดูเหมือนว่าจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งเรื่องการทำการค้า ข้ามีร้านขายสินค้ามากมายในสินฉวน หากท่านสนใจพวกเรามาร่วมกันเป็นหนึ่งเถอะ ข้าจะออกไปสำรวจเส้นทางข้างนอก ท่านยายก็ปล่อยเงินกู้อยู่ในเรือน ข้าและท่านยายจะสร้างความรุ่งโรจน์ไปด้วยกัน แล้วท่านหญิงหยวนอิงก็เดินหนีแล้วพูดว่า ไม่เป็นไรหรอก ข้าไม่สนใจ ที่กลางสวน ท่านหญิงหยวนอิงถามสาวใช้ทั้งสองคนว่า องค์ชายสามเป็นคนจีนฉวนจริงหรอ แล้วผู้ดูแลซูก็เดินเข้ามา ชายาขอรับ เรื่องที่ท่านต้องจัดการ ข้าน้อยได้สั่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านวางใจได้เลย รับรองว่าจัดการได้อย่างเหมาะสมขอรับ เช่นนั้นหากไม่มีธุระอะไรแล้ว ข้าน้อยก็จะขอตัว ท่านหญิงหยวนอิงจึงพูดว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่ง ผู้ดูแลซูโปรดจำให้ขึ้นใจ สาวใช้ส่งตำราให้ผู้ดูแลซู ข้อควรระวัง รวม 88 ข้อ กฎระเบียบที่เคร่งครัด 327 ข้อ ผู้ดูแลซูจึงถามว่ากฎพวกนี้กฎระเบียบทั้งหมดนี้ท่านหญิงเขียนในวันแต่งงานคืนเดียวเลยใช่ไหมขอรับ ท่านหญิงจึงตอบว่าใช่แล้วยังมีเรื่องอื่นอีกแต่ข้ายังไม่ได้เขียนเดี๋ยวพวกเจ้าจะสับสนกันท่านหญิงจึงพูดว่าไม่อนุญาตให้คนรับใช้ในจวนไปมาหาสู่กันตามอำเภอใจต้องคอยจับคู่ดูแลซึ่งกันและกันผู้ดูแลซูจึงถามว่าชายานี่ท่านท่องได้หมดแล้วหรอขอรับท่านหญิงจึงพูดว่าข้ามีความจำเป็นเลิศตั้งแต่เด็กประการที่2การนำความสะอาดลานด้านนอกไม่ใช่เรื่องง่ายไม่อนุญาตให้ออกไปข้างนอกเว้นแต่ผู้ที่มีภาระหน้าที่ผู้ฝ่าฝืนจะถูกตี18ทีแล้วผู้ดูแลซูก็พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวข้าจะกลับไปอ่านหนังสือทั้งหมดที่ชายาเขียนขึ้นมาท่านหญิงจึงพูดว่าความจำที่ดีที่สุดคือการฟังประการที่3ต่อไปหากไม่ได้รับอนุญาตจากนายจ้างคนรับใช้ในจวนห้ามเข้าไปในห้องหนังสือขององค์ชายไม่อนุญาตให้คนที่ไม่มีงานทำเดินเอ้อระเหยอยู่นอกห้องหนังสือที่ห้องของเสี่ยวเว่ยเสี่ยวเว่ยนั้นกำลังเตรียมข้าวของกลับไปที่จี้ฉวนพอเห็นองค์ชายหกเดินเข้ามานางจึงรีบวิ่งไปปิดประตูแล้วเสี่ยวเว่ยก็พูดขึ้นมาว่าหลีเว่ยไม่อยู่องค์ชายไม่จำเป็นต้องมาอีกแล้วองค์ชายจึงพูดขึ้นมาว่าข้ามีเรื่องจะพูดกับเจ้าเสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าข้าไม่อยากพูดกับท่านองค์ชายหกจึงพูดว่าข้ากับท่านหญิงหยวนอิงได้พูดคุยกันชัดเจนแล้วเสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าองค์ชายจะพูดอะไรกับชายาก็ไม่เกี่ยวอะไรกับข้าท่านได้โปรดกลับไปเถอะแล้วองค์ชายก็เดินกลับไปสาวใช้ทั้งสองคนบอกว่าในใจขององค์ชายก็ทนไม่ไหวเหมือนกันทำไมท่านไม่พูดกับองค์ชายให้ชัดเจนแล้วประตูก็มีเสียงคนเคาะหลีเว่ยจึงพูดว่าข้าบอกแล้วยังไงว่าไม่อยากพบท่านแล้วมีเสียงลอดมาว่าข้าเองพอเสี่ยวเว่ยเปิดประตูออกไปพบเป็นซ่งอู่ซ่งอู่จึงพูดขึ้นมาว่าเมื่อครู่ข้าเดินผ่านลานหน้าเรือนเจ้าไทยสิข้าได้ยินอะไรมาหยวนอิงดำเนินการอย่างเฉียบขาดและรวดเร็วคนที่ราชสำนักฝ่ายในส่งมานางไล่กลับไปหมดเลยแล้วนางก็ตั้งกฎในจวนขึ้นมาใหม่ด้วยไม่ว่าใครก็ตามห้ามเข้าใกล้ห้องหนังสือผู้ฝ่าฝืนจะถูกตี18ทีเสี่ยวเว่ยรีบไปหยิบห่อผ้าพร้อมกับอุ้มไปฟู่แล้วนางจึงพูดว่ากฎแบบนี้ข้าไม่รอดแน่ข้าต้องไปก่อนแหละซ่งอู่จึงบอกว่าข้าจะบ้าอยู่แล้วเจ้าคนขี้ขลาดเจ้ากับท่านพี่เจิ้งชอบพอกันเหตุใดจึงยกคนที่ตัวเองชอบให้คนอื่นเล่าเสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าชอบพออะไรกันไม่ใช่ข้าข้าเปล่านะข้าต้องไปแล้วระหว่างที่เสี่ยวเว่ยจะวิ่งออกจากประตูนั้นมีสาวใช้เข้ามาชายารองเจ้าค่ะชายาให้เรียนมาเชิญท่านเจ้าค่ะเชิญเจ้าค่ะที่ห้องของท่านหญิงหยวนอิงเสี่ยวเว่ยมาพร้อมกับซ่งอูท่านหญิงจึงพูดขึ้นมาว่าแม่นางซ่งข้ามีธุระจะคุยกับหลีเว่ยเชิญเจ้ากลับไปก่อนซ่งอูจึงพูดขึ้นมาว่าหากข้ากลับไปแล้วใครจะไปรู้เจ้าอาจจะทำร้ายหลีเว่ยเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตของข้าก็ได้แล้วหลีเว่ยก็หันมามองหน้าซ่งอูแล้วซ่งอูก็พูดต่อว่าแล้วเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาสั่งให้ข้ากลับไปข้ามีเหตุผลที่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วซ่งอูก็สะกิดเสี่ยวเว่ยระวังตัวเองด้วยนะ แล้วซงอูก็เดินออกไป ท่านหญิงมองเสี่ยวเว่ยแล้วพูดขึ้นมาว่าแม่นางหลี่เจ้าไม่ต้องเครียด เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าข้าไม่ได้เครียดเจ้าค่ะ ท่านหญิงจึงถามเสี่ยวเว่ยว่าดูสมุดบัญชีเป็นไหม เจ้าเคยจัดการงานบัญชีแทนองค์ชายหกหรือไม่ เสี่ยวเว่ยจึงตอบว่าไม่เคยเจ้าค่ะ ท่านหญิงจึงบอกว่ารายจ่ายประจำเดือนที่จ่ายออกไป การดูแลจัดการเจ้าหน้าที่ เรื่องพวกนี้เจ้าต้องเข้าใจ เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นมา ข้าเคยอ่านหนังสือมาบ้าง เข้าใจบ้างนิดหน่อยเจ้าค่ะ ท่านหญิงจึงพูดว่า แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เข้าใจ เช่นนั้น ร่วมโต๊ะกับแขกในงานเลี้ยง มารยาทบนโต๊ะอาหาร เจ้าต้องเข้าใจ เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่า พวกนี้ข้าเคยเรียนมาบ้างนิดหน่อย เรื่องของกินข้าถนัดที่สุดแล้วเจ้าค่ะ ท่านหญิงจึงถามว่าถนัดอย่างนั้นเหรอ รายการอาหารในงานฉลองเปิดจวนของเจ้านั่นแหละ ข้าไปดูมาแล้ว มีปัญหามากมาย เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่า ถ้าอย่างนั้นรายการอาหารท่านก็เป็นคนกำหนดเองเถอะ ข้ามีธุระ ข้าขอตัวไปก่อน ท่านหญิงจึงพูดว่าเดี๋ยวก่อน ไปหาองค์ชายหกกับข้าหน่อย พวกเราต้องคุยกันให้ชัดเจน เสี่ยวเว่ยจึงถามว่าเพราะเหตุใด ตอนนี้ข้าไม่อยากเจอเขา ท่านหญิงจึงบอกว่าคนมีปากก็ต้องพูดเรื่องที่เข้าใจผิดกันให้มันชัดเจน มีหูก็ต้องฟังคำชี้แจงของคนอื่น อย่าเป็นคนไร้เหตุผล หรือกลัวที่จะเผชิญหน้าจึงหนีปัญหา เถียงกันไปกันมา เสียเวลาเปล่า แล้วท่านหญิงก็เดินออกไป เสี่ยวเว่ยจึงเดินตามไป ที่ห้องขององค์ชายหก ท่านหญิงจึงพูดว่าองค์ชายหกได้ปรึกษาหารือกับข้าแล้ว เราให้ตำแหน่งในราชสำนักของเขามั่นคงเสียก่อน ก็ต้องปล่อยให้ข้าเป็นอิสระ เสี่ยวเว่ยก็อึ้งๆกับคำพูดของท่านหญิง ยังไง แปลกใจมากใช่ไหม ข้าไม่อยากมีส่วนร่วมกับเรื่องของพวกเจ้า ท่านพ่อข้าคิดว่าข้าเป็นของหายากที่ขายออกไปแล้วจะได้กำไรสูงๆ อยากให้เรื่องการแต่งงานของข้าเป็นแต้มต่อ เพราะฉะนั้นจึงเลือกหนึ่งในองค์ชายซินฉวนที่เขาคิดว่าน่าจะมีอนาคตที่สุด ข้าจึงต้องวางตัวเช่นนี้อย่างช่วยไม่ได้ แต่ก็เป็นแค่แผนการถ่วงเวลาเท่านั้น สำหรับอินเจิ้งแล้ว ข้าก็เป็นแค่ผู้ช่วยของเขาเท่านั้น ส่วนเจ้า เขาหวังจะให้เจ้ากลายเป็นชายาของเขา แล้วเสี่ยวเว่ยก็หันไปมองหน้าขององค์ชายหก หญิงจึงพูดต่อว่า เจ้าตัดสินใจเองละกัน หากเห็นด้วย ต่อไปข้าจะเป็นอาจารย์ของเจ้า ดูแลเรื่องการเล่าเรียนและความประพฤติของเจ้า จนกว่าเจ้าจะสามารถดูแลเรื่องภายในได้ องค์ชายหกจึงถามเสี่ยวเว่ยว่า เจ้ายังเต็มใจอยู่หรือไม่ เสี่ยวเว่ยจึงตอบว่า ข้าไม่รู้เจ้าค่ะ ข้าขอคิดดูก่อน ท่านหญิงจึงพูดว่า ข้ามาที่สินฉวน ก็แค่เป็นข้อผิดพลาด ที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน การสั่งให้แต่งงาน โดยไม่คำนึงถึงความต้องการของคนอื่น ราวกับบังคับให้ซื้อขายสินค้า ข้าก็ไม่เคยยอมแพ้ที่จะคัดค้าน พวกเจ้ามีความรู้สึกดีๆต่อกัน หรือว่าจะก้มหน้ายอมรับชะตาอย่างนี้หรอ หลี่เว่ย ข้ารู้ว่าเจ้าทุกข์ใจ แต่เขาไม่สามารถปฏิเสธการแต่งงานได้ แต่เรื่องของข้าก็ยังไม่สำเร็จ เขาล้มเหลวก็คงไม่น่าแปลกใจ องค์ชายหกเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี รอให้เขาเติบโตขึ้น ต้องขจัดอุปสรรคต่างๆนานาด้วยเป็นแน่ และได้อยู่ร่วมกัน เอาละ เช่นนั้นก็จัดการตามนี้แหละ เพื่อสิ่งที่พวกเราสามคนต้องการในอนาคต พวกเราทุกคนจะยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาด ระหว่างที่ทั้งสามคนคุยกันอยู่นั้น ซ่งอู่ก็แอบมองอยู่ข้างนอกกำลังสงสัยว่าสามคนนั้นกำลังคุยเรื่องอะไรกัน ระหว่างนั้นท่านหญิงจึงพูดขึ้นมาว่า หลีเว่ย ข้าได้จัดทำแผนการสำหรับเจ้าไว้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด กลายเป็นชายาองค์ชายที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท่านหญิงจึงสั่งให้สาวใช้ไปยกตำรามา ท่านหญิงจะพูดว่าหนังสือพวกนี้เป็นขององค์ชายที่ต้องอ่าน มีแค่เล่มเดียวที่อยู่ด้านบนสุดเท่านั้น ที่หลีเหวยจะต้องร่ำเรียน และองค์ชายหกก็ยื่นให้กับเสี่ยวเว่ยซ่งอู่ซึ่งมองอยู่ด้านนอกคุยกับสาวใช้ว่า นั่นคงไม่ใช่หนังสือหย่าร้างของหลีเหวยหรอกกระมัง แล้วท่านหญิงก็ส่งหนังสือให้องค์ชายหนึ่งเล่มเพื่อองค์ชาย ข้าได้จัดทำแผนการมาให้ด้วยหนึ่งฉบับ เวลานี้องค์ชายจะต้องหาวิธีแก้ไขเป็นอันดับแรก คือการแก้ปัญหาชำระหนี้ของจินฉวน สินฉวนไม่ได้เสนอให้ดินแดนของข้าชำระหนี้อีกเลย คาดการณ์จากสิ่งนี้ วิธีการจัดการหาเงินขององค์ชายท่านอื่น ประมุขสินฉวนไม่พึงพอใจ เช่นนั้นก็เป็นโอกาสดีขององค์ชายหก องค์ชายหกจึงพูดว่าวีรบุรุษมักมีความคิดที่คล้ายคลึงกัน เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าแผนการของท่านทั้งสองข้าไม่เข้าร่วมได้หรือไม่ ข้าอยากกลับบ้าน องค์ชายหกจึงบอกว่าไม่ได้ เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าท่านมีสิทธิ์อะไรบอกว่าไม่ได้ ท่านหญิงจึงบอกว่าองค์ชายยังมีคุณสมบัติพูดว่าไม่ได้อีกหรอ ในเมื่อพูดชัดเจนไปหมดแล้ว ก็รีบรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองกันเถอะ รีบอ่านหนังสือกัน แล้วซ่งอู่ก็เดินเข้ามา หยุดนะหยวนอิง เจ้าหยุดคิดที่จะยึดของคนอื่นได้แล้วนะ เจ้าคิดจะปลดหลีเหวยอย่างนั้นหรอ แล้วซ่งอู่ก็หยิบตำราในมือของเสี่ยวเว่ยไปฉีก เพราะนางคิดว่าเป็นสัญญาหย่าระหว่างองค์ชายหกกับหลีเหวย เสี่ยวเว่ยจึงรีบพูดขึ้นมาว่าซ่งอู่ นางไม่ได้ขับไล่ข้า เมื่อครู่ที่เจ้าฉีกทิ้งไปน่ะ คือหนังสือที่หยวนอิงมอบให้ข้า แล้วองค์ชายหกก็บอกให้ซ่งอู่ขอโทษท่านหญิง ท่านหญิงจึงพูดว่าเจ้าไม่ใช่คนในจวน ไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่าย คงต้องให้ชายาเหออบรมสั่งสอนด้วยตัวเองจะถูก แล้วซ่งอู่ก็ขอโทษท่านหญิง ท่านหญิงจึงพูดว่าหนังสือเล่มนี้ถูกฉีกขาดไปแล้ว ต่อให้ขอโทษก็ไม่มีอะไรกลับมาเหมือนเดิมได้ แต่หนังสือเล่มนี้หลีเว่ยยังต้องอ่านต่อ เพราะฉะนั้นต้องให้แม่นางซ่งทำมันให้ติดกันเหมือนเดิม EP ที่ 12 จบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อที่ EP 13 กันเลยค่ะ